สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการปลูกถั่วงอกคอนโดกัน อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ได้แก่ถั่วเขียว จริงๆจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็แช่น้ำค้างไว้ประมาณหนึ่งคืน หรือประมาณสิบสองชั่วโมงค่ะ ก็จะได้ถั่วเขียวที่มีรากงอกออกมาเล็กน้อยแบบนี้นะคะ จากนั้นหาวัสดุง่ายๆ อันได้แก่กระสอบป่าน แต่เนื่องจากเราจะทำการปลูกในถัง มันคือกระถางต้นไม้จากร้าน ยี่สิบ บาท เพราะว่าหาถังมีฝาไม่มีนะคะ แล้วก็มีกระบะ กระบะก็ร้าน ยี่สิบ บาทเหมือนกัน แล้วก็กระสอบป่าน กระสอบป่านนี่ก็ ตัดและแช่น้ำเอาไซส์พอๆกับ ถังขยะดำนะคะ แล้วก็เพื่อให้มันตัดง่ายรากงอกก็ควรจะต้องมีตะแกรง ซึ่งซื้อได้จากร้านวัสดุก่อสร้างไว้สำหรับรองนะคะ อันนี้เราจะปลูกด้วยกันประมาณสามชั้น เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกกันนะคะ วิธีแรกนะคะ เราก็เอาถังเนี่ยนะคะมาตั้งแล้วเราก็เอา เอ่อที่กระสอบป่านแช่น้ำสำเร็จแล้วเราก็มาวางทีละชั้นนะคะ อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้ว ชั้นแรก วางกระสอบป่านลงไป จากนั้นเราจะเอาตะแกรงเขียววางทับนะคะ เพราะว่าตะแกรงเขียวเนี่ยถ้าถั่วงอกโตขึ้นมาแล้ว มันจะช่วยตัดให้ ให้ให้เราตัดออกจากกระสอบป่านได้ง่าย ค่ะ จริงๆกระสอบป่านใช้เป็นวัสดุอย่างอื่นได้แก่ผ้าขนหนูหรืออุปกรณ์ ที่มันซึมซับน้ำได้ชนิดอื่นก็ได้นะคะ จากนั้นก็ เอาเมล็ดถั่วเขียวนะคะ วางประมาณหนึ่งกำมือ แล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ย เกลี่ยให้มันกระจายไม่ทับกันมาก เพื่อมันจะไม่แน่นนะคะ ทำอย่างนี้ กระจายกระจาย ทำอย่างนี้ไปจนครบสามชั้นนะคะ อันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ชั้นที่สองก็วางกระสอบป่าน ตะแกรงเขียว แล้วก็เมล็ดถั่ว ที่แช่น้ำแล้ว แล้วก็เกลี่ยให้เสมอ ต่อไปเป็นชั้นที่สามนะคะ อ่ะ เราก็วางเหมือนเดิม วางกระสอบป่าน ตามด้วยตะแกรงเขียวค่ะ แล้วก็เมล็ดถั่ว เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดทำเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะปิดฝาแล้วมันจะพองสามชั้นก็กำลังจะพอดีอะค่ะ อันนี้เราก็ทำเป็นชั้นที่สามนะคะ เพื่อนๆก็หากระสอบป่านอีกชิ้นหนึ่งมาปิดทับเพื่อคุมรักษาความชื้นนะคะ อ่า ปิดค่ะ ปิดไป หรือจะเป็นผ้าขนหนูเก่าๆก็ได้ เสื้อก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่กระสอบป่าน แต่นี้มีกระสอบป่านเหลือ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปตั้งบนเก้าอี้ที่มีทางระบายน้ำได้ดีนะคะ เนื่องจากว่าบ้านเป็นพื้นที่แคบๆ เราก็เลย ปลูกหลังบ้านนะคะ อันนี้ปลูกหลังบ้าน ทีนี้แล้วก็ใช้ถังดำที่เราซื้อมา ไม่ใช่กระบะดำค่ะ ร้าน ยี่สิบ บาทปิดทับอีกทีเพื่อควบคุมอุณหภูมินะคะ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะปิดจริงๆ เราต้องรดน้ำก่อน ต้องรด อันนี้เราก็ก่อนที่เราจะปิดเราก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ การรดน้ำก็รดน้ำเช้าและเย็นสองเวลา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลาก็ให้เป็นสามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นไปทำงานก็เช้าเย็นก็พอ รดให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วให้ชุ่มแล้วค่อยปิดฝา โอเคค่ะ ชุ่มดีแล้ว เราก็ ใช้กระบะดำที่ซื้อมาร้าน ยี่สิบ บาทปิดไว้ค่ะ อันนี้คือปิดไว้ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสามคืนนะคะ สามคืนก็จะพอดีสำหรับ ได้ถั่วงอกที่ใช้ กินกันภายในครอบครัวค่ะ อันนี้ ครบกำหนดแล้วนะคะ นี่ เราก็จะได้ถั่วงอก นี่ คอนโดสามชั้น นี่ ประมาณอย่างนี้เลยนะคะ กำลังทานได้เลยนะคะ ถ้าสามวัน ก็ นี่ก็ชั้นที่สอง สามารถเอาไปทำกับข้าวได้แล้ว ในความที่ชอบเป็นถั่วงอกนะคะ แต่ถ้าเกิด ใครที่ชอบยาวกว่านี้ แล้วอยากเพิ่ม อ่า เขาเรียกกากใยให้มากขึ้น เราก็จะเพาะเขาเป็นถั่วงอกคลอโรฟิลได้ค่ะ อืม นี่อย่างนี้เลยค่ะ คอนโดสามชั้น โอเค ก็ตัดที่ใต้ตะแกรงเขียวได้เลยค่ะ ตัดทีเดียวไปเลยนะคะ จะได้ไม่ช้ำ ตัดไปเลย ตัดไปเรื่อยๆ ก็ได้ถั่วงอกแบบนี้ นี่ค่ะ ล้าง เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น่าทานมาก นำไปประกอบอาหารได้เลยนะคะ